ซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max นะครับ All New D-Max ด้วยอาการเข็มวัดรอบกับเข็มความเร็วไม่ขึ้นนะครับ สามจุดสี่ โวลต์ หนึ่งจุดแปด โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ โอเคนะครับ จริงๆ อันนี้น่าจะเป็น สามจุดสาม ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า โดยเฉลี่ยนะครับ วัดรอบจะอยู่ประมาณ สามพัน รอบโดยประมาณนะครับ น้ำมันใช้งานได้ตัวเลขไม่ขาดครับ โอเคสวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max นะครับ All New D-Max ของคุณพี่จิรายุพี่จิรายุส่งมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทรา ด้วยอาการเข็มน้ำมันอ่าขอโทษครับ เข็มวัดรอบกับเข็มความเร็วไม่ขึ้นนะครับ ของคุณพี่บอกอาการประมาณนั้นเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับ เมื่อต่อ wiring เข้ากับ supply แล้วประมาณไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ คุณพี่จิรายุ อ่ามาดูกันนะครับ ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับ supply แล้วเปิดสวิตช์เลยนะครับ นี่เข็มนี้นะครับ ที่ใช้งานไม่ได้ เข็มความเร็วกับ เข็มวัดรอบนะครับ อย่างอื่นก็ใช้งานได้คุณพี่แจ้งมาประมาณนี้ อ่า แต่ว่าอ่าในรุ่นนี้มีเข้าโหมด test ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเข้าโหมด test กันได้ไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าโหมด test เนี่ยนะครับ เข็มความเร็วมาไม่ตรงมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีร่องรอยการซ่อมมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค ลองเข้าโหมด test กันก่อนนะครับ อ่า เข้าโหมด test ไม่ได้นะครับ ปกติจะต้องเข้าโหมด test ได้นะครับ เข้าไม่ได้นะครับของพี่อ่า มี trip A trip B ใช้ได้นะครับ เลขสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งแสนเก้าเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ เข้าโหมด test ไม่ได้นะครับ เข็มใช้งานไม่ได้ และก็เข้าโหมด test ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปแกะ เมนบอร์ดออกมาวัดไฟกันนะครับ คุณพี่จิรายุไปทำกัน ดูกันครับ คุณพี่จิรายุ ผมก็ อ่าถอดเมนบอร์ดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ วัดไฟกัน เปิดสวิตช์นะครับ ผมจะวัดไฟจาก ตำแหน่ง supply เลยนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ครับ วัดไฟขาเข้าตำแหน่งนี้ก็ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ครับ เมื่อไปผ่าน ไอ ซี Regulate มาขาเข้ามาอยู่ที่ ขาหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ครับ ขาออกอยู่ที่ ห้าโวลต์ครับ โอเค ห้าโวลต์เป๊ะๆเลยครับ อ่ะ วัดไฟเกตกัน ศูนย์โวลต์ หนึ่งจุดแปด โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ สามจุดสอง โวลต์ อ่า ต้องมี ห้าโวลต์หนึ่งขานะครับ ตำแหน่งนี้ นี่ไม่มีมา โอเค วัดตำแหน่งนี้เลย ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ สามจุดสี่ โวลต์ หนึ่งจุดแปด โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ โอเคนะครับ จริงๆ อันนี้น่าจะเป็น สามจุดสาม นะครับ ที่ผมวัดทุกตัวก็คือต้องเป็น สามจุดสาม และฝั่งนี้ต้องมี ห้า ตรงนี้ สามจุดสาม นะครับ เมื่อผ่าน ไอ ซี Regulate มาแล้วก็ไปผ่าน Arrester มานะครับ มาตรงนี้จะเป็น สามจุดสาม ฝั่งนี้ แล้วก็ ห้า โวลต์ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ต้องเข้าโหมด test ได้ด้วย อันนี้เข้าโหมด test ไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะลองไล่ไฟกันนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมของคุณพี่จิรายุ การเข้าใช้งานปกติไหมก็คือหมายถึงว่ากดเข้าโหมด test ได้เลยนะครับ นี่เข้าโหมด test ไม่ได้นะครับ ปุ่มไม่เสียเห็นไหมครับ trip A trip B ได้เข้าโหมด test ไม่ได้ครับ โอเค ไปทำกันครับ มาดูกันครับ คุณพี่จิรายุ ผมจัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะวัดไฟกันเลย เปิดสวิตช์ครับ กระแสอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มิลลิแอมป์ครับ วัดไฟขาเข้ามา C regulate สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ครับ ขาออก ห้า โวลต์ครับ วัดเกตเลย ศูนย์ โวลต์ หนึ่งจุดแปด โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ สี่ อ่า สี่จุดแปด โวลต์นี่เนี่ยครับ มาแล้วครับ ห้า โวลต์ สี่จุดแปด โวลต์ก็ ห้า โวลต์เลยครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ สามจุดสี่ โวลต์ สามจุดสี่ โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ เห็นไหมครับ อันนี้ก็มาแล้วนะครับ สามจุดสี่ โวลต์ จริงๆมันก็คือ สามจุดสาม มาล้นมาใช้งานได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันแล้วมาดูกันว่าจะเข้าโหมด test ได้ไหมและกลับมาใช้งานได้ปกติทุกอย่างไหมนะครับ ไปทำกัน มาดูกันครับ ผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กันเลย สวิตช์นะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นที่เข็มกวาดนะครับ จะเป็นรุ่นอ่า แต่สามารถเข้า test ได้ โอเค มาดูกันนะครับ ผมจะเข้าโหมด test ให้ดูก่อนเลย อ่า เดี๋ยวก่อนก่อนเข้าโหมด test นะครับ ดูก่อนว่าเลข ODO ยังอยู่คงเดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็เข็มผมตั้งให้แล้วนะครับ โอเค ดูกัน ปิดสวิตช์นะครับ นี่ เห็นไหมครับเข้าโหมด test ได้นะครับ ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าโดยเฉลี่ยนะครับ วัดรอบจะอยู่ประมาณ สามพัน รอบโดยประมาณนะครับน้ำมันใช้งานได้ตัวเลขไม่ขาดครับ โอเคนะครับใช้งานได้ปกติแล้วให้ดูก่อนนะครับของคุณพี่จิรายุนี่ครับหนึ่งร้อยห้าโดยเฉลี่ย สามพัน รอบโดยประมาณ น้ำมันยังใช้งานได้นะครับ ความเร็วใช้งานได้วัดรอบใช้งานได้แล้วครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่จิรายุนะครับที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันคุณพี่ส่งมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่ด้านบนคลิปเลยนะครับ อ่าและคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ